สำหรับผู้ที่ใช้แว่นอยู่เนี่ยก็จะเป็นห่วงเป็นนักปัญหาว่าเอ๊ะเลนส์เป็นรอยเลนส์ลอกหรือเปล่า โดยที่ เวลาที่มันลอกหรือเป็นรอยเนี่ยก็มักจะเกิดจากตัวผู้ใช้เองนั่นแหละ และตัวผู้ใช้เองเนี่ยก็หลงลืมว่าอะไร เป็นสาเหตุที่ทำให้มันเป็นรอยหรือมันพังเร็วนั่นเอง เพราะฉะนั้น คอนเทนต์ในวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของสิ่งที่มันอันตรายกับตัวเลนส์แว่นตานะ แล้วก็รวมถึงแว่นตาด้วย โดยที่ผู้บริโภคเองเนี่ย ไม่ได้ทันได้นึกถึง แล้วก็เริ่มกันที่ข้อแรกก่อนเลย ข้อแรก ก็คือปากกา ปากกาเนี่ยบางคนเนี่ยชอบเหน็บเอาไว้ตรงบริเวณปกเสื้อถูกไหม เวลาคุณเหน็บปากกา คุณก็เอาแว่นเสียบเข้าไปอยู่คู่กับปากกา ทีนี้มันก็จะมีส่วนที่มันยืดออกมาจากปากกาเนาะ มันก็จะไปถูๆเลน ซึ่งมันเกิดขึ้นทั้งวันอยู่แล้วเนาะ เวลาคุณเดินไปเดินมา หรือบางทีคุณยกของ มันก็เกิดการไปเบียดเสียด เลนส์กับปากกา มันก็เลยกระทบกัน แล้วก็เกิดเป็นรอยฝ้าๆ เป็นขีดๆยาวๆ แล้วไม่สามารถแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณกำลังเอาปากกาและก็แว่นตา อยู่ในกระเป๋าเดียวกัน ที่เดียวกัน ก็โปรดจงเข้าใจได้ว่ามันเป็นรอยได้นะครับ ข้อที่2 กระเป๋าหรือเป้ที่ลูกค้าใช้อยู่นั่นเอง ซึ่งมักจะเกิดขึ้นกับผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะ เนื่องจากว่าผู้หญิงนั้นเราใช้กระเป๋าสะพายในการพกโทรศัพท์พกอุปกรณ์ต่างๆ มากกว่าผู้ชายถูกไหม ในขณะเดียวกันคุณก็เอาแว่นเนี่ยไม่ได้ใส่กล่องอะไรเลยครับ ยัดเข้าไปในกระเป๋าที่มันมีทั้งของมีคมเครื่องสำอาง และก็ของที่เป็นของแข็งเนาะ มันก็ขูดขีดครุกคลิกครุกคลิกอยู่ในนั้นน่ะ หรือบางคนร้ายกว่านั้นคือมีการเบียด กระเป๋าของตัวเองด้วย ไปขยี้มันอีกทีนึง มันก็เกิดเป็นรอยได้ เพราะฉะนั้น ใครที่เอาแว่น ไม่ได้ใส่กล่องนะ แล้วก็ยัดเอาไว้ในพวกกระเป๋าหรือเป้เนี่ย ก็ นั่นแหละครับ คือที่มาของปัญหาซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยเนาะ สำหรับหัวข้อที่3 บางคนอาจจะคาดไม่ถึงนะ ว่าหัวข้อที่3นั้นเป็นปัญหาได้เหมือนกันนั่นก็คือ กล่องแว่นนั่นเองครับ คือกล่องแว่นเนี่ยบางคนเนี่ย ไม่ได้มีแว่นอันเดียวเนาะเขาก็จะ เอาแว่นหนึ่งตัว ยัดมันลงไป เอ้ย มีแว่นอีกตัวหนึ่งเราจะได้พกกล่องเดียวฮะ แล้วก็ยัดมันด้วยกันลงไป แล้วคุณก็พับบางทีแว่นมันใหญ่ถูกไหมก็ไปขยี้กันอยู่ในเนี้ย หรือคุณก็เอามันไปใส่ในเป้หรือกระเป๋าอีกทีนึง สมมติอันนี้ผมใส่เป้แล้วผมก็ไปเบียดมัน เกิดอะไรฮะ ข้างใน2อันมันก็ถูกันถูกไหม มันก็เกิดเป็นรอยนะ เพราะฉะนั้น กล่องแว่นตา ก็ควรจะใส่แค่กล่องละอันพอนะ ไม่ต้องแบบ ขี้เกียจอะก็เลยเอา2อันยัดไว้อยู่ในอันเดียวกัน ไม่ดีนะครับ มันก็เป็นรอยไปแล้วของผมก็เป็นรอยเพราะว่าวิธีนี้แหละ เรามาดูข้อ 4 ต่อครับ ข้อ 4 ก็คือสิ่งที่ ผู้บริโภคชอบขอบ่อยๆนะ นั่นก็คือผ้าเช็ดแว่น ผ้าเช็ดแว่นเป็นอีกหนึ่งตัวปัญหาที่ทำให้ตัวเลนส์มันเป็นรอย เอ๊ะ อ้าวแสดงว่าผ้าเช็ดแว่นจริงๆแล้วมันไม่ดีสำหรับแว่นนะสิ จริงๆแล้วผ้าเช็ดแว่นเนี่ยเราแยกใช้ถูกต้องแล้วนะครับ สิ่งที่คุณเอาไปใช้ผิดพลาดกันจริงๆเนี่ย คือคุณใช้ผ้าเช็ดแว่น เช็ด บนเลนส์ที่ยังไม่ได้ทำการล้างใดๆเลย ผมขอยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกัน สมมุติว่ามันเป็นจอโทรศัพท์มือถือ แล้วผมเอาทรายโยนมันลงไป และผมก็เอาผ้าถู ผ้าเช็ดแว่นถู คุณว่ามันจะเป็นรอยไหม อ่ะใกล้ตัวอีกนิดนึง สมมติว่าคุณไป ต่างจังหวัดมา และมันก็มีฝุ่นเกาะรถคุณมาถูกไหม สิ่งที่คุณทำก็คือคุณจะต้องล้างทำความสะอาดรถก่อนแล้วค่อยเช็ด แต่นี่คุณเลือกเช็ดไปเลยฮะ คุณคิดว่ารถเป็นรอยไหมล่ะ เลนส์ก็เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้น คุณจะต้องล้างก่อนนะ แล้วค่อยเช็ด ไม่ใช่คุณใช้ผ้าตัวนั้นเช็ดฟืด แล้วก็คิดว่ามันจะไม่เป็นรอย มันเป็นเสมอครับ และเทคนิคการเช็ดเนี่ย เราก็ควรจะเช็ดแบบ รูดไปทางเดียว แล้วก็สลับ รูดไปทางเดียว แล้วก็สลับ ไม่ใช่ขยี้ สมมติว่ามันมีเศษฝุ่นอยู่ครับ คุณไปปุ๊บ แล้วคุณก็กลับมา ไปแล้วก็กลับไป เท่ากับว่าคุณก็เป็นคนไปขัดถูมันเองนั่นเอง แล้วคุณก็จะบอกว่าทำไมเลนไม่ดีเลยเป็นรอยเลย จริงๆแล้วผู้ใช้เองนั่นแหละครับ เป็นคนที่ทำให้เกิดปัญหา เนี่ยแหละผ้าเช็ดแว่นก็เป็นปัญหาเหมือนกัน ข้อถัดมาครับนั่นก็คือชายเสื้อ ผมคิดว่า คนที่ใช้แว่นทุกคนเนี่ยต้องผ่านประสบการณ์นี้มาแน่นอน นั่นคือเราใช้ชายเสื้อ ในการเช็ดทำความสะอาด ซึ่งมันก็คล้ายๆกับการใช้ผ้าเช็ดแว่นนั่นแหละเนาะ ถ้าไม่ได้ล้างมัน แล้วคุณไปถู มันก็จะมีโอกาสเป็นรอยได้ เพราะว่าฝุ่นที่อยู่ตัวแว่นมันไปขูดสี แต่ถ้าคุณใช้ชายเสื้อ ชายเสื้อเนี่ยสกปรกแล้วก็เก็บฝุ่นมากกว่านั้นเนี่ยครับ เวลาคุณไปขยี้มันก็จะหนักหรือสาหัสกว่าที่คุณใช้แค่ผ้าเช็ดแว่น ข้อถัดมาครับเป็นเรื่องของข้อ 6 เนาะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่คุณใช้งาน แว่นครับ เราควรจะวางไว้บนโต๊ะ ครับ ไม่ใช่เก้าอี้ เพราะฉะนั้นเก้าอี้ก็คือข้อที่ 6 ของเรานั่นเอง เป็นอันตรายข้อที่ 6 ส่วนใหญ่เวลาทับหรืออะไรเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าคุณเอาแว่นเนี่ย ไปวางไว้บนเก้าอี้ หรือโซฟา ซึ่งมันไม่ใช่ที่ที่จะใช้ในการวางของแล้วคุณก็ไปนั่งทับมัน มันก็เลยไม่รอดนั่นเอง หรืออาจจะมีคนใดคนหนึ่งนะขึ้นมาเหยียบหรือว่านั่งทับก็ได้ ก็ควรจะ วางในจุดที่มันเป็นที่ที่ใช้ในการวางของนะครับ เพราะฉะนั้นเก้าอี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่อันตรายเหมือนกัน แล้วก็ข้อสุดท้ายครับ เตียงนอนนะครับ ก็คล้ายๆกับเก้าอี้เลย เตียงนอนก็ไม่ควรเอาอะไรไปวางขวางมันถูกไหมฮะแต่บางทีก็เข้าใจได้ว่า มันมีพื้นที่กว้างครับ ก็เลยโยนแว่นลงไปในนั้น แล้วก็ปรากฏว่าไปนั่งทับนอนทับมัน เพราะฉะนั้นก็มี 7 ข้อครับ เราไปสำรวจตัวเองว่านี่คือสิ่งใกล้ตัวที่ทุกบ้านและทุกคนที่ใช้แว่นเนี่ยผ่านมันมาแน่ๆ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังส่วนไหนที่เราอยากจะให้เลนส์อยู่นานๆเนาะก็หมั่นทำความสะอาดบ่อยๆ เยอะๆนะจะได้ผลดีที่สุด แต่ถ้าคุณคิดถึงร้านแว่นแล้วอยากจะมาหาร้านแว่นบ่อยๆคุณก็ ให้ทำตรงกันข้ามกับที่ผมทำคอนเทนต์วันนี้นะคุณก็จะได้มาร้านแว่นได้เร็วขึ้น จบเพียงเท่านี้แหละ